คือเมื่อวันผมล็อกอินเข้าไปใน Facebook กำลังจะค้นหาชื่อเฟซผู้หญิงที่ผมเพิ่งเจอเมื่อตอนเช้า แล้วอยู่ดีๆก็มีคำเชิญเกม Pirate King ขึ้นมานะครับ แล้วเออคือแม่คุณคิดยังไงกับคำเชิญพวกนั้นล่ะครับ จริงๆมันก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับ แต่ปัญหามันอยู่ตรงที่มันทำให้ผมลืมชื่อเฟซของคนที่ผมเพิ่งเจอเมื่อตอนเช้านะครับ ซึ่งผมก็โสดมาเป็นเวลาประมาณสักประมาณห้าปีแล้วนะครับ ผมโสดมาห้าปีแล้วกูโสดไง แล้วมันทำให้ผมลืมชื่อคนที่ผมกำลังจะได้เป็นแฟนนะครับ ซึ่งมันก็เป็นปัญหาหนักสำหรับผมเลยนะฮะ เพราะผมอายุตอนนี้ก็สักสี่สิบสองได้แล้วมั้งใช่ไหมล่ะ ใช่ ผมอายุสี่สิบสองใช่ครับ แล้วมันก็ทำให้ผม ผมก็ไม่รู้ว่าเกม Pirate King นี่มันดียังไงหรอกนะครับ แต่ผมรู้แค่ว่ามันเป็นเกมที่ทำให้ชีวิตผมต้องล่มสลายไป กลายเป็นเศษเถ้าธุลีที่ไม่มีใครเหลียวแลเลยเลยครับ ขนาดก้อนหินยังแหลกเป็นเม็ดทรายนับประสาอะไรกับหัวใจล่ะครับ ซึ่งผมผมก็อาจจะเสียเธอไปแล้วก็ได้นะครับเนี่ย ผมก็ไม่รู้เอาเป็นว่าช่างแม่งเถอะครับ ที่ผมอยากรู้ตอนนี้ก็คือไอเกม Pirate King เนี่ย มันมีดียังไงวะครับ ส่งคำเชิญให้กูจังเลย
เกม Pirate King เป็นเกมที่สร้างความเพลิดเพลินใน
อ๋อใช่ อันนั้นผมรู้เออเออคือผม
อ้าวเหรอ ก็คิดว่าไม่รู้
ผมมีเรื่องจะสารภาพนะครับ ก็คือผมเพิ่งเล่นมันเมื่อตอนเช้านี้นะครับ ซึ่งผมก็ได้ลองเล่นมันแล้วนะครับ มันก็สร้างความเพลิดเพลิน มันมีไอ้ที่หมุนติ้วๆด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะ
โอ้เยี่ยมคุณไม่รู้จักเลยเนี่ย
มันคืออะไรเลยครับ
คุณแม่งโง่ได้โล่เลยวะ
เอาละคุณผู้ชมไอ้ที่หมุนติ้วๆนั่นมันเรียกว่า spin wheel นะครับ
แล้วมึงจะถามกูทำไมวะ
ก็ถามให้มันดูน่ารักไปงั้นเลยฮะ จากที่ผมได้ลองเล่นดูแล้วเนี่ย เกมนี้เนี่ยเมื่อเข้าไปแล้วมันก็ให้หมุน spin สักห้ารอบก่อนครับ แล้วเราก็จะได้เงินมาเอาไปสร้างฐานอัปเกรดเกาะของตัวเอง แล้วหลังจากนั้นก็สร้างเรือต่อ แล้วก็ไปยิงเกาะเพื่อนต่อ แล้วพอเพื่อนมันโมโหมันก็กลับมายิงเกาะของเรา แล้วก็โพสต์กันใน Facebook ว่ากูยิงเกาะมึงนะ แล้วมึงจะยิงเกาะกูทำพ่อมึงสี่ห้ารอบจนบางคนต้องปิดเกมหนีกันไปเลยเลยฮะ และบางทีการที่ส่งคำชวนให้มากๆเนี่ยมันอาจจะทำให้บางคนรำคาญถึงกับต้องลบเพื่อนกันได้เลยนะครับ เผลอๆถ้าคุณส่งคำเชิญให้กับคนที่เขากำลังดูอนิเมะเฮดไปแฟบไปในห้องน้ำอยู่ แล้วคุณส่งคำเชิญไปเนี่ย มันจะทำให้เขาหมดอารมณ์เมื่อเขาได้ยินเสียง Facebook ที่ดังตึดึง
คุณแสดงท่าทางเหมือนรู้เรื่องนี้ดีจังเลยนะฮะเนี่ย
ผมไม่เคยดูเฮดแล้วชักว่าวในห้องน้ำไม่เคยเลย ไม่เคย ไม่เคยจริงๆ สาบานขอให้ได้แฟนสวยเลยเนี่ย
เฮ้ย
ถ้าคุณไม่เชื่อคุณเอาแฟนคุณมาเป็นตัวประกันได้เลยเนี่ยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมว่ามันฟังดูแปลกๆนะครับเนี่ย <laughs> เออคุณมีมือกลองหรือเปล่าครับเนี่ย มือกลองคุณชื่ออะไรฮะ
เท็ดดี้
เท็ดดี้ นายอยากฝากอะไรให้กับคนที่ชวนเล่นเกม Pirate King หรือเปล่า
มึงดูหน้ากูนะ ไปชวนพ่อ มึงนะ
<laughs> หาหน้าเท็ดดี้ว่ะ